ราการชอบ
ท่านเจ้าอาวาส
กัน ไม่ได้กัน
หลวงพ่อมาบอกพรุ่งนี้ให้ไปอะไรที่วัดมีแขกมาเยอะ
คุณเรานั้น ที่จะทำบุญ
กดยามาแล้ว
ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
ให้ช้างใส่แยงไปด้วยไปรับแขกอะไรอย่างนี้
ชาตินี้พี่ต้องลา ก่อนหน้าน้องจ๋า
นางกันวงเข้าวงเจียงใจ
ความต่อเราที่ความต่อเรา
เออแล้วเงิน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 
ไป เอาเลย
เอาเลยเงินเงินกินยาเลย
โอ้ยมาแล้ว
เอาเลย เออ
สาว
เอาเลย
สองสาวเห็นม้า
เดี๋ยว
โอ้
กินยา
โอ้ย
ด้วย
อุ้ยพากันเห็นม้า
หมดสิไร
เออเออ
พากันเห็นม้าหนุนรถม้าวิ่งผ่าน
ประเด็นอะไรกัน
เอ
เออรถม้าวิ่งผ่าน
แต่ ดี
ดูนางบอส บอสเรา เนี่ยเสียงนางประมาณนี้แหละ เรามีอะไรนะก็จะวิดวัดวิดวัดนั่นไง
ใจวะ
โอ้อ้าวพากันตื่นมา
ว่าจะให้มันเข้ามากินยามันไม่กิน
เออเข้ากินด้วยใจไหม
เดี๋ยววงแตก
เนื้ออะไร
ใจไหม
วงแตกวงแตกแน่เลยถ้าม้ามา เออ ความสาวก็เสียงดังอยู่แล้ว
เออชอบเรา อย่าทำมาขอมามึง
หลวงตามาบอกเองเลยใช่
ปวดหัวตรงนี้ อย่าปวดใจมาเลยปวดใจยาดีกว่า
เอาที่เลยเอา ข้าวมาแล้วข้าวคะน้าหมูกรอบค่ะ แม่ไผ่ช่วยจำด้วยมันมีไข่ด้วยไข่หนึ่งสอง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เมื่อวานเท่าไหร่ไม่รู้ นั่นแหละช่วยจำ ถามสมัครก็อยากไปนะ พรุ่งนี้ว่ายังไงพาช้างไปวัด รับแขกด้วยได้แท็กซี่ด้วยได้เที่ยวละ100
มันไม่แย่งใช่หรอกแย่งมันไม่ถูกมันช่างมันอ้วน
อ่ะแม่ว่าช้างใหม่ โอ้แม่ว่าแยงใหม่ก็มี
เออแย่งอยู่บ้านนู่นบ้านยางบ้านโน้น
เออ
ไม่ต้องไปเอาหรอก
ไม่อยากรับบอก
อยากรับเหมือนกันถ้าแย่งไม่ถูก
รับรู้มันไม่เคย เคยเคยหาปาก
ไม่รับอยู่วัดก็
มันไม่เคย
ตาจ้องพรุ่งนี้ไปที่วัด
แล้วมันไม่เคยมีอะไรเหมือนกัน
พรุ่งนี้
ตา
เจอกันที่8:30ที่วัดป่าเจียงพรุ่งนี้ ใส่แยงไปด้วย
บ้าน
เออ เขามีแขกมาเยอะ ให้เราไปไลฟ์อยู่นั่น
เอาแย่งอยู่นู่น
ไปเอาแม่พระลุงบอก
แย่งอยู่บ้านยางแล้วแย่งอยู่นู่นมันไม่ถูก
เออ เจ๊พรผลไม้เมื่อเช้าคุณแม่พระออนอาเจละ2 ถุง